สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวค่ะ เพิ่งจะตื่นมานะคะ กินข้าวนะคะ ไปทอดกฐินมา แล้วก็ขากลับแวะซื้อของฝากนะคะ ที่ตลาดทุ่งเกวียนนะคะ เลยไปได้กุนเชียงมาแล้วค่ะทอดให้หลานกินเมื่อเช้านะคะ แล้วก็เหลือนิดหน่อยก็เลยลองมากินดูอร่อยนะคะ อร่อยเลยอะ แล้วก็ ซื้อกากหมูมานะคะ แต่ว่ายังไม่ทันได้ชิมหลานกินหมดไปแล้ว กับน้ำพริกหนุ่มนะคะ แล้วก็ซื้อขนมมากระเทียมดองมานะคะ แล้วก็ลูกเขย ซื้อกะละแมมาฝากนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดู เพิ่งจะถึงบ้านเมื่อตอนตี 4 กว่า ไปทอดกฐินมานะคะ ที่สำนักสงฆ์ ทุ่งฟางทอง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ซักผ้าพักผ่อนเสร็จก็ นอนพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เพิ่งจะตื่นมา หิวทอดกุนเชียงกิน อร่อยนะคะ อร่อยเลยแหละ กินกับกุนเชียงอย่างเดียวด้วย เมื่อเช้าทอดให้หลานกินแล้วยังเหลืออยู่นิดหน่อย ก็เลยมาทอดชิมก็ได้ วันนี้กินข้าวกับกุนเชียงอย่างเดียวนะคะนี่ ข้าวจาน อันนี้คือลูกเขยซื้อมาฝากนะคะ ก็เลยไม่ว่าถุงเนี้ยราคาเท่าไหร่ น่าจะประมาณครึ่งโล น่าจะ4 ขีดนี่แหละ เป็น เห็นไหมแพ็กเกจน่ารัก เป็นกะละแมนะคะ จริงๆเป็นคนที่ไม่กินกะละแมนะคะเพื่อนๆจะมาลองกินดู หอม น่าจะมาใหม่แหละเพราะว่าหอมนะคะไม่คงไม่กัด ไม่กัดนี่ยัง เป็นแบบธรรมชาตินะคะ ปกติบางทีไม่มีแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบธรรมชาติ ปกติเป็นคนไม่กินนะคะไอ้กะละแมเนี่ยแล้วก็ ไม่ชอบสีดำๆเนี่ยของกินที่เป็นสีดำๆนะคะนี่ แต่ดูความเหนียวมันวาวนะคะเพื่อนๆ อร่อยนะคะ ไม่หวานเกินนะคะ หวานปลาแรมปลาแรมแล้วก็มีความมันนะคะ เหนียวแล้วก็นุ่มนะคะชวนกิน บอกเลยว่าชวนกิน ห่อหนึ่งก็1 คำนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆเพราะว่า ลูกเขยซื้อมาฝากน้องๆที่บ้านนะคะ อร่อยแหละ ปกติเคยเจอแต่เป็นแผ่นใหญ่ๆนะ คราวนี้มันจะเป็นแบบชิ้นๆ หอม น่ากินมากบอกเลยน่ากินมาก กะละแมนะคะ อร่อยอร่อย ของร้านน้องพร ที่เป็นของฝากจาก ตลาดทุ่งนาทุ่งเกวียนลำปางนะคะ ร้านน้องพร ไม่รู้ว่าข้างในมีกี่น้องพรไม่รู้นะคะอร่อย ตรงวันนี้ลองชิมสองอย่างนะคะกุนเชียงกับกะละแมอร่อยทั้งสองอย่างนะคะผ่านนะคะผ่านอร่อยมากอย่าลืมนะคะ แวะไปแล้วก็ลองไปซื้อกินดูนะคะเพื่อนๆอร่อย ยังไม่หยุดยังไม่หยุด ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย